สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนพี่น้อง พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดี สิพาไปตามแนวทางลาวพัฒนาได้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายของลาวพัฒนาพี่น้องพ่อใจดี ได้มาครบทุกสำนักแล้วพี่น้อง7สำนัก7อาจารย์งวดที่ผ่านมา มีปูทองกับปูอุดรขอพักพี่น้อง บัดนี้เพิ่นพร้อมแล้วเนาะพี่น้องเนาะพร้อมแล้วที่เอาแนวทางมาเสนอพี่เสนอน้องพี่น้องมั่นใจแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แนวทางลาวพัฒนาสีมาสรุปกันพี่น้องนะครับสรุปฟันธง พี่น้องนะครับเนาะสรุปฟันธงโค้งสุดท้ายของลาวพัฒนาเด้อนะครับมาเบิ่งย้อนหลังพี่น้อง มาเบิ่งย้อนหลังของลาวพัฒนางวดที่ผ่านมาพี่น้อง งวดที่ผ่านมาลาวพัฒนาเนาะ นะครับเบิ่งงวดที่ผ่านมาเด้อพี่น้องเด้อ วันที่8พฤศจิกายน2567พี่น้องนะครับ มีหาสำนักพี่น้องที่ฟันเนาะมีพ่อใจดีฟันไปที่3เลขออก63พี่น้องแต่พ่อใจดีฟันไปที่36เนาะ นะครับเนาะ ต่อมาเจอ้อยพี่น้องเจอ้อยฟันไปที่7เลขออก74แต่เจอ้อยมี47เลขออก47พี่น้องนะครับเนาะเจอ้อยมี74พี่น้องนะครับเนาะเพิ่นฟัน97แต่ไปออกตัวร่องเพิ่น74พี่น้องนะครับเนาะ ปูมงคลพี่น้องสุดยอด แห่งตำนาน สุดยอดของปูเกตเออีหลีพี่น้องปูมงคลฟันธงไปที่3จับคู่36แต่ออก63นะครับ วิ่ง4กับ3พี่น้องออก47ตรงๆปูมงคลนะครับนะเข้าไปเบิ่งคลิปได้เด้อพี่น้องเด้อปูมงคลมาทั้งบนมาทั้งล่างเด้อ47ตรงๆตัวนี้ออกตกครับเพราะว่าเพิ่นให้36แต่มันออก63พี่น้องนะครับ ปูสอนหลุดพี่น้องมีปูสอนผู้เดียวที่หลุดพี่น้องจับคู่97ฟันธงไปที่9หลุดพี่น้อง ปู41พี่น้องฟันธงไปที่3จับคู่ไปที่36แต่แนวทางออก63ฟันธงไปที่3สุดยอดพี่น้องก็ถือว่าสุดยอดเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าสุดยอดพี่น้องสำหรับหาอาจารย์หาสำนักพี่น้อง บัดนี้มื้อนี้7สำนักร่วมพลัง7สำนักเลยพี่น้องจัดลาวพัฒนามื้อแรกนี่ สองทุ่มครึ่งลูกบนพี่น้องอ่ะไปเบิ่งชุดฟันธง ชุดฟันธงโค้งสุดท้ายของวันที่11เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อใส่วันที่กันสาก่อนพี่น้องเอ้ย ใส่วันที่กันก่อนเด้อวันที่11พี่น้องนะครับวันที่11เด้อนะครับ วันที่ นะครับวันที่ 11เด้อ วันที่11พฤศจิกายนนะครับ11พฤศจิกายนเนาะ25นะครับ67พี่น้องนะครับ2567เด้อนะครับ สรุปฟันธงเนาะ สรุป ฟันธงพี่น้องนะครับ สรุปฟันธงเนาะ ฟันธง โค้ง สุดท้ายพี่น้อง สุดท้าย ลาว พัฒนานะครับ สรุปฟันธงโค้งสุดท้ายลาวพัฒนาพี่น้องนะครับ มี7สำนัก7อาจารย์พี่น้องนะครับเนาะ มี7สำนัก7อาจารย์เด้อพี่น้องเด้อนะครับ นะครับ7สำนัก7อาจารย์พี่น้องนะครับมาเบิ่ง อาจารย์ที่1พี่น้องนะครับ1 2 3 4 5 6 7พี่น้องนะครับนี่คือ7สำนัก7อาจารย์เด้อ ฟันธงโค้งสุดท้ายพี่น้องลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะ1ปูมงคลเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวแป๊บหนึ่งพี่น้องแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวได้เห็นของดีพี่น้องตัวเด็ด ปูมงคล พี่น้อง ปูมงคล นะครับปูมงคลเด้อ ปูมงคล ปูทอง ปู่มงคลปู่ทองพี่น้อง นะครับ ปู่มงคลปู่ทองปู่สอน ปู่สอนพี่น้องนะครับ ปู่มงคลปู่สอนและปู่อะไรอีกพี่น้องนะครับเนาะเดี๋ยวสักครู่เด้อ ปู่41พี่น้อง ปู่41นะครับ ปู่อุดรพี่น้องนะครับปู่ อุดร นะครับ พ่อใจดีพี่น้อง พ่อใจดีนะครับ พ่อใจดีเจ๊อ้อยนะครับ นะครับ7สำนักมาครบพี่น้อง7สำนักมาครบเด้อนะครับมาเบิ่งชุดฟันธงพี่น้องนะครับเนาะ ชุดฟันธงมีอะไรบ้างพี่น้องนะครับผม ปู่มงคลฟันธงเนาะเดี๋ยวสักครู่พี่น้องฟันธง ฟันธง พี่น้องนะครับ ปู่มงคลฟันธงไปที่4พี่น้อง จับคู่49พี่น้องนะครับ จับคู่ไปที่49เด้อนะครับ ปู่ทองฟันธง ปู่ทองฟันธงอะไร นะครับปู่ทองฟันธงไปที่8ปู่ทองฟันธงไปที่8พี่น้องนะครับ จับคู่พี่น้อง นะครับจับคู่คือ85พี่น้องนะครับ85เด้อ ต่อมาพี่น้องนะครับ ต่อมาปู่ สอนนะครับ ต่อมาปู่สอนฟันธงนะครับ ปู่สอนฟันธงพี่น้องนะครับ ปู่สอนฟันธงไปที่9นะครับฟันธงไปที่9จับคู่ พี่น้อง91นะครับพี่น้อง91เนาะ ต่อมา ปู่41เนาะพี่น้องปู่41ฟันธงเนาะ ปู่41ฟันธง ปู่41ฟันธงไปที่8จับคู่84นะครับต่อมาปู่อุดรพี่น้องนะครับเนาะมาดูปู่อุดรกันว่าฟันธงอะไรเนาะพี่น้องเนาะ ปู่อุดรเนาะ ปู่อุดรฟันธงไปอะไร ฟันธง นะครับ ปู่อุดรฟันธงไปที่5เนาะ จับคู่พี่น้อง จับคู่คือ58เด้อ นะครับ จับคู่คือ58พี่น้องนะครับ ต่อมา พ่อใจดีพี่น้อง พ่อใจดีเนาะ นะครับรอสักครู่เด้อ พ่อใจดีฟันธงไปที่อะไร เนาะ ฟันธง พ่อใจดีฟันธงไปที่8เด้อพี่น้องนะครับ จับคู่84พี่น้องนะครับ จับคู่84เด้อ ตามมาคือเจ๊อ้อยเด้อเจ๊อ้อยฟันธงอะไรเนาะเจ๊อ้อยฟันธงไปที่9เด้อ เจ๊อ้อยฟันธงไปที่9ฟันธง นะครับไปที่9นะครับ จับคู่คือ19เด้อเจ๊อ้อยนะครับอันนี้คือแนวทางของเจ๊อ้อยเด้อพี่น้อง นะครับให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งแนวทาง แต่ละสำนักแต่ละอาจารย์มักกะจัดขัดกะพานบ่ว่ากันแนวทางมีเข่ามีหลุดได้ทุก เมื่อพี่น้องนะครับ แนวทางมีเข้ามีหลุดเด้อ พี่น้องพิจารณานะครับเด้อมักกะจัดขัดกะพานบ่ว่ากันแนวทางมีเขามีหลุดได้นะครับ มักตัวใดกะจัดพี่น้องนะครับบ่ว่ากัน ขวัญใจอาจารย์ใดมักอาจารย์ใดให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งเนาะ แนวทาง มันบ่คือกันได้พี่น้องนะครับมักบ่คือกันนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งเอานะครับเนาะ แต่ละสำนักแต่ละอาจารย์นี่ฟันออกมานี่พี่น้อง บ่ธรรมดาได้ แต่ละอาจารย์บ่ธรรมดาพี่น้องมั่นใจพี่น้องนะครับเนาะ ให้พี่น้องคิดเอา เบิ่งเอานะครับ พี่น้องครับมาแคปหน้าจอ7สำนัก7อาจารย์ไปพี่น้องแคปหน้าจอ7สำนัก7อาจารย์พี่น้อง โตฟันโตเด็ดเพิ่นสิเข้าบ่พี่น้องนะครับโตเด็ด จะเข้าไหมพี่น้องนะครับโตฟันของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องแคปหน้าจอแล้วแหละพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันหลายๆพี่น้องให้กำลังใจ ซึ่งกันและกันพี่น้อง สิสำเร็จผลประโยชน์แน่นอนพี่น้อง ขอให้พี่น้องโชคดีมีชัย ถูกหวยร่ำรวยกันคืนนี้ สองทุ่มครึ่งเจอกันพี่น้อง สำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็มีแนวทางฝากพี่ตอนน้องซ้ำนี่แหละพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอให้โชคดี ปังปังเฮงเฮงรวยๆกันสู่ผู้สุคน สวัสดีครับ